ไขข้อสงสัยทำไมเวลามือเราเปียกน้ำถึงทำให้ไฟฟ้าเกิดช็อตขึ้นได้ คลิปนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมรศักดิ์ Overzee วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โดยในคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกร็ดความรู้อันเล็กน้อยกันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะครับเคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมล่ะครับว่าทำไมเวลาที่มือเราเปียกน้ำชุ่มน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงทำให้ไฟฟ้าเกิดช็อตขึ้นมาได้ หรือไฟฟ้าเกิดดูดขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเช่นนั้นก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ โดยต้นไอเดียของคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามาจากโมเลกุลของน้ำนะครับ ซึ่งโมเลกุลของน้ำนะครับมีธาตุอยู่สองชนิดนะครับที่ประกบกันนะครับหรือทำปฏิกิริยากันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือธาตุไฮโดรเจนนะครับประมาณสองอะตอมนะครับทำปฏิกิริยากับออกซิเจนหนึ่งอะตอมนะครับหรือที่เรารู้จักกันใน H ทู โอ นั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นคือธาตุทั้งสองชนิดนี้นะครับเป็นอะโลหะทั้งคู่นะครับ ซึ่งทั้งสองธาตุนะครับมีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนเท่านั้นนะครับหรือที่เราเรียกว่า electron affinity นะครับและทั้งสองธาตุนะครับทำปฏิกิริยากันด้วยพันธะโคเวเลนต์จึงทำให้ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ แต่ทำไมน้ำที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับถึงนำไฟฟ้าได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรู้นะครับว่าทำไมน้ำถึงนำไฟฟ้าได้นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าหลักการของการนำไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ โดยหลักๆเลยนะครับ การนำไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเกิดได้จากความต่างศักย์ทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งหลักการนี้นะครับก็จะเป็นหลักการเดียวกันเลยนะครับกับการเกิดฟ้าและฟ้าผ่าอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นทางประจุไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้มีการนำไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับหรือถ้าสรุปง่ายๆเลยนะครับ การนำไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีประจุหรือมีตัวกลางในการนำไฟฟ้านะครับ อ่า ถ้าพูดมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ ก็เข้าใกล้ความจริงไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ว่าทำไมน้ำเนี่ยนะครับถึงนำไฟฟ้าได้นะครับ โดยจากข้อสรุปนี้นะครับทำให้เราได้คำตอบมาแล้วล่ะครับว่า โดยเขาบอกไว้ว่าน้ำเนี่ยครับจะนำไฟฟ้าได้ก็ต่อเมื่อมีตัวกลางในการนำไฟฟ้าใช่ไหมล่ะครับ แสดงว่าในน้ำที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการเจือปนของสารละลายนะครับ ที่ทำให้นำไฟฟ้าได้นะครับ หรือมีไอออนผสมอยู่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากเป็นน้ำบริสุทธิ์จริงๆนะครับ แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับว่าไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับว่าระหว่างน้ำที่มีไอออนผสมอยู่กับน้ำบริสุทธิ์นะครับที่ไม่มีไอออนผสมอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ จะได้นำมาปรับใช้หรือทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละครับ ขอบคุณครับ